สาวแต่งหน้าให้เห็น ครึ่งหนึ่งก่อนนะอีกครึ่งหนึ่งยังไม่แต่ง
ครับ
ความแตกต่างเป็นอย่างไรระหว่างครึ่งที่แต่งกับไม่แต่งนี่คนเดียวกันนะคะคุณผู้ชม
โอ้
นะคนเดียวกันไม่ใช่เฉพาะหนุ่มๆดูแล้วอึ้งหรอกสาวๆอย่างดิฉันดูแล้วก็อึ้งเหมือนกัน
อืม โอ้โห
นะคะเรียกว่าเทคนิคการแต่งหน้าขั้นเทพเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม
เก่งจริงๆนะฮะ
ด้านหนึ่งไม่แต่งเนี่ยนะคะ
ครับ
อีกด้านหนึ่ง นี่จะแต่งให้สวยขนาดไหนนะคะก็
เป็นไงล่ะ หนุ่มๆระวังเลยนะฮะ
อันนี้เป็นการตอกย้ำการงามก็คนงามก็แต่ง
งามก็แต่งจริงๆครับ
จริงๆเมคอัพช่วยได้นะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปทำศัลยกรรม
โอ้โห ครับ
ใดๆเลย
อืม
นะคะ ถ้าหากว่า
แต่ว่าถ้าล้างออกมานี่ก็นะฮะ
ใครมีโครงหน้าที่ดีอยู่แล้วไม่ได้บิดเบี้ยวบูดเบี้ยวอะไรเนี่ยนะคะใช้แค่เมคอัพเนี่ยช่วยได้
ครับ อืม ดูสิฮะแต่งออกมาซะสวยเลย
นะคะ นี่เห็นไหมคะนี่เป็นนางแบบหลายคนนะคะ
โอ้โห ครับ
ที่เขาทำให้เห็นเนี่ย
อืม
ว่าการเมคอัพสามารถที่จะช่วยได้
ครับ
นะคะแต่คนเราแหมงามนี่ก็ต้องงามน้ำใจ